บางนี้ไฟผมยี่สิบสี่สิบครับยี่สิบสี่สิบเก่งครับเป็นบังไฟเก่งรอลุ้นรอเชียร์ครับ
นั่นเป็นบักเดียวมึงเห็นบ่มีสี่บาทสามร้อยบาท
ไปวู้
เฮ้ยไฟบ่สูงไฟบ่สูงไฟบ่สูง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่อนอ่อนว่ะอ่อน
ไฟอ่อนไฟอ่อน
อ่อนโอ้ยผ่านแล้วครับ ไหลอีกต่างหากไฟอ่อนครับ
ถอดอยู่ถอดอยู่
อ้าวถอดแล้วครับ
บ่ถอดเลยไฟล่ะ
นั่นนั่นดับ
ไฟบ่ถอดเลย
ไฟสุดควันเฉยๆมันบ่ถอดเนี่ย
บ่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 
เวลาว่าเสียบแบบคักเลยล่ะ
เข้าไปไม่เลย
นี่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 
บ่ถอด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 
ไปแล้ว
ไฟบ่ถอด หัวเสียบ
ตึบ
มันหันเนี่ย
ไฟลูกกล้องวนเอาถอดอยู่
นั่น
พวกกันมั่วตัวนี้ แม่นเล่าเล่า เรียนหยัง มันก็ว่าอยู่ผมไปผมก็ได้มึงบักหลายนึง ถอดก็ถอดบ่สูงหรอก
อ่ารอลุ้นกันไปครับ เบาดีแต่องศาต่ำครับ
โอ้ย
ใส่ใส่บังไฟ
นี่ครับนี่นี่ไปไหลมาทาง
นี่นี่ นะครับ อยู่พ้นนี่
เอออยู่โพดนั่นวะไหลไปมา
กำลังเขากล้าแจ้งครับ
อ๋อเห็นแล้วแล้วเจิดไปครับ
นี่ครับ
โอ้ยเบาดีแต่ว่าองศาจะสีพ่อวะครับ
มันมันแลนซื้อๆมัน
บังไฟแลนครับบังเป็นบังไฟแลนใดครับ แลนไปครับ ไปเรื่อยๆ โอ้ยบางหันก็คือว่าแลนลงมาอย่างสี่วะตอนที่มันคานแล้ว โอ้ยบ่น่าที่พานครับ
มือเติบ นี่
โอ้โหครับ ไปไปกำลังสิไปนี่แหล้วครับ เอาบังนี่ลงก่อนนะครับ นิ่งแล้วครับ คอยเมบคอยลดระดับแล้วครับเศร้าแลนแล้วครับ วีด
แบบแล้วเลียนแบบแล้ว
เดี๋ยวไหนแอมร้อยเจ็ดวีนะครับ เบิ่งเบิ่งหันบ่พานครับ